ท่านผู้ชมทั้งหลายเรามาอยู่ในแคมป์แคมป์หนึ่งเพื่อเราจะมีเรื่องเราจะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเกี่ยวกับคนหนึ่งคน ที่พวกเราไว้ใจ มากเกินไป คนคนนั้นเราจะไม่บอกชื่อแต่เราจะขึ้นรูปไว้ว่าเป็นใคร แล้วท่านผู้ชมดูไว้
เจ็ค มา
มัน เป็นคนที่เราไว้ใจมากที่สุดแต่มันดันทำสิ่งเลวร้ายกับพวกเรา ก็คือมันเอาคอนเทนต์พวกเราไปหมดเดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูบางคลิป
อืมก็นะครับ พวกอันนี้คลิปนี้ก็คือจะบอกก่อนนะว่าว่าเราจะบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราไปเจอมันยังไง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกไทม์ไลน์
นั่นแหละ
โอเค
เหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่เมื่อครั้งครั้งหนึ่ง ซึ่งนานมาแล้ว
ครั้งนี้ ครั้งนี้ผมเจอมันนะครับก็ซึ่งนานมาแล้ว สมัยก่อนผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น Gunpowder มากครับก็ ถึงขั้นว่าติดจริงๆจนแม่ไล่เขามาด่า
จริงครับจริง
ก็
รอเลยครับแขกผู้รับเชิญ
ผมเพิ่งมี วี ซี ครั้งแรกผม เลยเห่อมัน ผมก็เลยเข้าไปในเซิร์ฟ Gunpowder วี ซี แล้วผมก็ ไปเจอคนไทยแล้วผมก็ไปเจอนั่นแหละ ครั้งแรกที่ผมเจอคนคนนั้น
ใช่ครับ
ไอ้ดำที่ไหนมันวิ่งผ่านกล้องหัวหัว
เฮ้ยไปเงียบเงียบไว้เงียบไว้ต่อต่อต่อ
ก็ คนคนนั้นมันก็คือนั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ
ซึ่งผมว่าเล่นไปด้วยกันผมก็ไม่รู้แหละ ก็เล่นไปเขาบอกจะถ่ายคลิปผมก็เออไม่เป็นผมก็ได้ให้ถ่ายคลิปก็ได้ พอถ่ายคลิปผมไปไปมาก็ก็เล่นกันขำๆแล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งเขาชื่อว่าแอนนาครับก็ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวพวกเรา
ใครมันเปิดเหี้ยวะเนี่ย
ก็ โปรเจกต์เราต่อเลย
คือไอ้เดี๋ยวต่อจากตรงไหน
ไม่ได้เออต้องต้องกูก็เราก็เป็นเพื่อนกันที่ดีมาตั้งนานนะครับแล้วก็เล่นแมปอื่นต่างๆแล้วเราก็ไปร่วมคอนเทนต์กับคนอื่นนู่นนี่นั่นก็ได้ผมก็ทำช่องขึ้นมา แล้วก็จะให้เรา ไทม์ไลน์ช่วงนี้จะเป็นของคนโปรเจกต์หมดเลย
อืม ก็
ให้คุณโปรเจกต์เราครับ
ทำทำลายนี้ง่ายๆคือหลังจากพวกเรารู้จักกันพวกเราก็ add เพื่อนกันแล้วก็มาทำงานอะไรหลายๆอย่าง
ไม่ไม่ไม่เรื่องนึงเราเราต้องเล่าก่อนก็คือพี่ชายเจอมันได้ไง
อ๋อใช่การที่เราเจอมันได้ก็คือเราเล่นกัดอันเป็นพอเรื่องวีซีอ่ะ แล้วแบบแรกๆเล่นขำๆแบบยังกวนส้นตีนอยู่เดี๋ยวการเปิดเปิดเพลงกันเกรียนๆใส่ หลังจากนั้นพวกเราก็รู้จักกันแล้วเราก็แบบ add เพื่อนกันแล้วเรามาทำดิสกันเอง แล้วก็มาถ่าย ถ่ายคลิปหลายๆอย่าง ซึ่ง แต่ละอย่างอ่ะ ก็ปกติดีบางครั้งก็ มันก็ดีอะบางครั้งมันก็ ล่มอะ อยู่ดีมันก็ล่มเพราะอะไรไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งเลยคือ ตอนนั้นเรายังเป็นเพื่อนกันที่ดี โอเค ต่อไป
คลิปแรกที่ผมทำมันจะเป็น คลิปที่เรียกว่า
challenge บาทหลวง
challenge มันคือคลิปหนึ่งที่มัน มันจะเป็นอะไรที่ cringe สุดๆนะครับ ก็คลิปนี้ผมตั้งใจว่า ผมอะจะเล่นแค่บาทหลวงธรรมดา แต่ก็ ไม่รู้อะไรโดนใจให้คนคนนั้นเขาเสกของมานะครับ ก็
จริง
ใช้เข้ามานู่นนี่นั่น
ใช่
ก็นั่นแหละ ก็แบบ ไม่รู้อะแต่มันก็สร้างสีสันในคลิปได้ว่าเป็นบาทหลวงเถื่อนอะไรงี้
อืมอืม
แล้วก็คลิปที่สองที่ทำเกี่ยวกับการมาคาเดอร์นะ คือคลิป โอ้อะไรวะ เออนั่นแหละ หลานปู่พาหลานไปเที่ยว
หลานไอ้ปู่สกอตแลนด์พาหลานไปเที่ยวที่ซานเซบาสเตียน
คลิปนี้ผมก็ทำอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ไปทำครั้งแรกแล้วเดียวจบเพราะว่าอยากให้มันไหลต่อไปเรื่อยๆแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือ
จริง
คลิปนี้ผมก็ทำมาครับ ก็ เขาผมก็ไม่รู้เขาเป็นไรก็คลิปช่วงนี้เขาก็ชอบแบบ บ้าบ้างเสกนู่นนี่นั่นใส่ผมบ้างก็
อืม นั่น นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรก็ถือว่าสร้างสีสันเหมือนกัน คลิปที่สองคือ
ใช่
Lumberjack นะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้เข้าร่วมอะไรมากนะครับ แล้วก็แค่
แค่แค่มานิดๆแล้วก็หายไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ Lumberjack ใช่ไหม พอ Lumberjack เสร็จก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นพวก อ่านโปเลียนคิทเช่นนะครับ ก็ทำมาแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มาถึงคลิปปัจจุบันก็คือคลิป การมาคาเดอร์ challenge นะครับ คลิปนี้ ล่มหลายรอบมาก ผมพูดตามตรงเลยล่มหลายรอบ
ใช่ ล่มหลายรอบจริงๆ คือแบบทรมานมากกว่าจะผ่าน
ไม่ใช่ที่ล่มเพราะอะไรนะครับ ก็มันจะมีคนสองคนก็ที่ทำล่มก็คือหนึ่งก็คนที่ชื่อว่าภูมินะครับ
ใช่ครับ ไอเนี่ยไอไอบ้าทหาร
บอก ขอขอขอพูดขอพูดกับภูมิในคลิปไอ้ภูมิกูขอโทษ ทั้งเรียนคลิปนี้อยู่ แต่มันคือเรื่องจริง
<laughs>
ก็ คนอีกคนนะครับ ที่ผมจะไม่กล่าวชื่อนะครับ ก็นั่นแหละครับ คนที่ผมพูดถึงนั่นแหละเขาก็ทำคลิปล่มนะครับ ก็
อืม
ตายบ่อยคลิปคาวบอยนะครับ คลิปที่เพอคิดว่า perfect ที่สุด แต่เขาก็
ทำลม
ไม่รู้เป็นไร ก็เกือบทำล่มแหละ เพราะว่าเกือบกลายเป็นซอมบี้
อืม
แล้วก็อันนี้จะถึงไทม์ไลน์คุณโปรเจกต์แล้ว
ทำมาต่อไป มันถึงตรงมันถึงช่วงไหนแล้วนะเอาไปที
ก็คือนี่ถึงคลิปคาร์บอยแล้ว
อ่าถึงที่ว่าบอยต่อไปก็
แล้วไทม์ไลน์โปรเจกต์ก็ต้องย้อนกลับไปอีกหลาย
ย้อนกลับไปได้ในคลิปนู่นเลยตั้งแต่ขับรถ ตั้งแต่ Stranger Night อันนั้นก็ถ่ายกันเล่นๆ ก็ไม่พือแต่หลังจากบางคลิปเป็นต้นไปมันก็ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปหลังจากไอช่องอ้ายอ่ะเพิ่งลงคลิป intro อันแรกไปอ่ะ มันก็ เอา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 แบบไปอ่ะแต่มันมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย intro ช่องแรกของคนคนนั้นอ่ะแม่งยาวเป็นนาทีอ่ะ แล้วคิดว่าไงคิดว่ามันเป็น intro หรือมันเป็น intro เปิดหนัง นั่นแหละ ต่อไปก็จะมีคลิปของ Squid Game อันนี้นัดกันได้ แล้วก็จะมีต่อไปก็อันนี้ Restaurant Tycoon สอง อันนี้ collab กัน แล้วก็บัตรแอนไอรอน
หนึ่งที่ไม่คอ collab ก็คือไอ้นี่นะครับคลิปของผม
เดโมโลจิส ราทา
ไม่ใช่ครับ คือนี่อ่า คลิปเลสไอ้นี่ครับ เป็นของไอ้เจ้า เฮลไอ้นี่นโปเลียนคิทเช่นนะครับ แต่เขาเปลี่ยนไปทำเป็นครัวระเบิดครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาค่อยพูดที่หลังนะครับ เรื่องก๊อปนะครับ แค่นี้เราไปก่อนว่าคลิปเหตุการณ์เป็นไง
นั่นแหละ
คือทำล่มไปหรืออะไร
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
คลิปเราก็เล่าต่อครับคุณโปรเจกต์คลิปคุณว่าเขาทำล่มหรือเปล่า
คลิปทำล่มไหมก็ไม่เชิงว่าล่ม แต่ มันก็ดูแปลกๆอยู่อะ คือแบบ collab กันอะ อยู่ดีแบบมันก็มาเปิดในรายการตัวเองและแทนที่รู้ว่าเราต้องรู้ว่าถ้าเรา collab มันต้องอยู่ในรายการรายการหนึ่งแต่ ไอ้ฝั่งนู้นมันก็มีครัวระเบิดไอ้ฝั่งนี้ก็ครัวคุณเจก คิดดูสิครับท่านผู้ชมจะให้ได้เป็นครัวอะไรตกลงระหว่างครัวระเบิดกับครัวคุณเจก คุณคิดว่าไง
อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของการก๊อปนะครับ ผมขอเริ่มก่อนละกันก็ คลิปแรกที่ผมคิดว่า ได้แรงบันดาลใจแต่ตอนนี้คิดว่าก๊อปแล้วก็คือ
อืม
คลิป ของผมจะเป็นบาทหลวง challenge นะครับ แต่ของเขาก็จะเป็น
Surgeon Challenge
Surgeon นะครับ ก็ไม่ได้คิดแล้วว่า แต่มันก็ตังหงิดตังหงิดนะครับ มันเพราะว่ามัน ผมก็คิดคอนเทนต์เองอะคิดเป็นแทบตายแล้วเขาก็เอาไปใช้ก็
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
คลิปที่สองนะครับ ที่เขาเรียกได้ว่าก๊อปผมนะครับ ก็จะเป็น คลิปของนโปเลียนคิทเช่นนะครับ เอาไปทำเป็นครัวระเบิดนะครับ ก็จะหมดแล้วครับสำหรับคลิปของผม
อืม ส่วนต่อไป จะเป็นของอ้ายแทน คลิปที่ก๊อปไป มีหลายอย่างมากเลย แต่บางคลิปมันไม่มันไม่ก๊อปมันแค่อันนี้ collab คลิปก๊อปจะมี Demologist แค่นั้นที่มันก๊อปแล้วก็บางอย่างอย่างเช่น intro กับหน้าหน้าปิดฉาก คือ end credit ไอ้นี่อะไรมันมันเอามาเป็นตุ้นเอาเป็นดุนเลย
ดีโมโลจิส อ๋อดีโมโลจิสโปรเจกต์เล่าเลยมันเรื่องมันเป็นไง
เอาง่ายๆตอนระหว่างที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่มันก็ไม่ใช่อะไร แล้วก็ถ่ายล่าท้าผีไปเรื่อยพอหลังจากเราจบนั้นเสร็จผ่านไปประมาณสัก น่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งไหม น่าจะสัปดาห์หนึ่ง มันก็มันก็มาทำคอนเทนต์เหมือนเราพวกเรา
ใช่
คือมันทำตามแต่ไม่พอมันเอาสมาชิกของพวกเราไปด้วย สามคน
อืม
จะมี ไอ้ภูมิไอ้บาทหารอันนาแล้วก็คนอีกคนหนึ่งที่เรา จะเปิดเผยดีไหม
ไม่ขอขอขอไม่พูดชื่อ
ขอไม่พูดชื่อเราจะไม่เปิดเผยอีกคนหนึ่ง
โอเคนะครับผมขอเล่าให้แบบมันกระชับจริงๆนะครับเหมือนคุณโปรเจกต์เขาจะเล่าส่งๆนะครับ
อ่า
โอเคโอเคผมขอเล่าแบบในมุมของผมก็คือ คลิปคลิปนี้ก็คือเราก็ ผมแค่ทำเล่นๆนะครับเพราะว่าตอนแรกผมกะจะเอามาลงช่องผมแต่มันไม่ค่อยเหมาะผมก็เลยยกให้คุณโปรเจกต์ครับก็ คลิปนี้ผมแค่ทำเป็น beta แบบขำๆเฉยๆแต่ก็เราก็ทำกันไปกันมาผมก็ขอให้เขาตัดต่อนะครับแล้ว อ่าคนคนนั้นเขาก็ได้มาเห็นนะครับ แล้ว เขาก็เหมือน อยากทำบ้างเขาก็เลย เหมือนก๊อปไปแล้วผมก็ไปถามเหตุผลเขาก็บอกว่า ได้รับอิทธิพลมา ใช่ไหม
อืมได้รับอิทธิพลมา
แล้วก็ ใช่แล้วก็ถ้าผู้ชมเห็นในคลิปนะครับก็จะรู้เลยนะครับว่าก๊อปหรือไม่ก๊อปนะครับบางคนอาจจะบอกพี่พี่ เขาทำก่อนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าผมทำวันไหน
อ่า
หรือไม่ก็ไปถามพยานก็ได้นะครับผมมีพยานผม อะไรอันนี้ก็เราก็ทำก่อนนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะครับเพราะว่าเราทำก่อน
ใช่ เราทำก่อนแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเอาชื่อช่องไปด้วย ใช่ไหมครับคุณกวิน
ใช่ แล้วก็พวกคลิปอีกอันหนึ่งที่ทำก็คือเหมือนมากนะครับคือ เหมือนผมดูคลิปตัวเองแต่เป็นเวอร์ชัน remaster ครับ
งานก็คือ
นั่นแหละไม่อย่าเพิ่งบอกชื่อคลิปอะ ก็ไทม์ไลน์ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยนะครับ ผมขอยังไม่พูดนะครับเพราะว่าผมรู้สึก ไม่ค่อยอยากพูดให้คุณโปรเจกต์พูดก่อนเลยครับ
ไม่ต้องกลัวเฮ้ย
ใจเย็น
เออนิสัยมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แบบเขาเรียกไงดี แรกๆอะเราก็ดีกันนั่นแหละคือมันมันเป็นไอ้นี่อะมันบางครั้งมันก็แบบมันไม่พอใจเลยมันมันเหมือนมันเอาแต่ใจ ใช่ไหม
ใช่
ใช่มันเอาแต่ใจแล้วก็บางครั้งถ้าเราจะเราจะทำคลิปอะไรหรือ challenge ในการ สิ่งที่มันเป็นประจำเลยมันชอบเสกของแล้ว มันมันไม่ชอบพอเราจะทำอะไรจริงๆจังๆมันก็ชอบเสกของ จริงไหม
จริง
นั่นแหละ มีอะไรบ้างวะ
ก็ผมจะเล่าในมุมของผมนะครับคือครั้งแรกผมเจอผมก็นึกว่า เอ้ยเป็นเพื่อนกันดีไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็เจคนด้วยครับแต่ก็อันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อืม
แต่ก็อันนี้เขาผมก็เจอก็เอ้ยก็ดีกันพอเริ่มไปไปมาๆมันก็ยังดีอยู่แต่ผมก็แค่ไม่ชอบก็ยังก็คือเขางอแงพอทำอะไรไม่พอใจก็ โมโหใส่แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นใส่ก็ นั่นแหละ ยังไม่รวมอีกหลายๆเรื่องนะที่เขาทำกับช่องผมไว้
จริงครับจริง
ก็เขาก็งอแงแต่พอแบบมาถึงเรื่องนี้ที่ที่ก๊อฟผมก็ถามหลายรอบแล้วเขาก็บอกได้รับอิทธิพลมามันทำให้ผมโมโหแล้วเขาก็มาใน Discord ผมแล้วก็เอาช่องผมอะ ช่องเขาอะไปลงใน Discord ผมทั้งที่ Discord เขาก็มี
จริง
เขาไม่ลงใน Discord เขา ใช่ มันก็เลยทำให้ผมหมดก๊อก แล้วก็ทำให้ผมต้องตัดเพื่อนกันนะครับ
จริงครับจริง
แล้วก็อันนี้จะเปิดเผยเลยนะครับว่าเรื่องที่เขาทำมันคืออะไรบ้าง อันดับหนึ่งเสแสร้งคนอื่น
อืม
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่มันจะมีคนคนหนึ่งมาปั่นในช่องผม แล้วช่องคุณโปรเจกต์ชื่อว่าเอ็นผมไม่ใช่เกย์
ใช่เขาชื่อเอ็นผมไม่ใช่เกย์
แต่ ผมก็ตอนแรกผมก็งงว่าใครมาปั่นก็มาปั่นเรื่อยๆก็ มันก็ทำให้หงุดหงิดบ้าง โมโหบ้างทำคลิปจริงจังอยู่
อืม นั่นแหละครับท่านผู้ชม
แล้วผมไปถามเจ้าตัวเจ้าตอนแรกเจ้าตัวก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่
อืมมันตีสองหน้าใส่พวกเรา
แล้วพอไปมาก็มาถึงปัจจุบันผมเพิ่งรู้ว่าเป็นมันเป็นคนคนนั้นตอนแรกผมก็นึกแล้วแหละว่าต้องเป็น
ใช่ใช่ใช่
ก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับก็
ถ้าท่านผู้ชมเห็นไอตัวดำๆนี่ไม่ต้องสนใจนะครับ มันมาปั่น
ก็ผมก็ไม่ค่อยอยากให้มันมาจบแบบนี้ครับเพราะว่า ผมก็สอนเขาหลายๆอย่างก็ช่วยทำนู่นนี่นั่นก็
จริง
ไม่ค่อยอยากให้มันมาจบแบบนี้
จริงจริงจริง แต่มันก็ต้องลงลงเอยแบบนี้
ก็ เพราะว่าเขาเลือกเส้นทางผิดเอง
ใช่ ไม่มีการแก้ตัวครั้งที่สองแล้ว
ก็ โปรเจกต์จะพูดอะไรพูดเลย
ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้ว
ปิดคลิปปิดได้ปิดเลย
โอเคเราจะปิดคลิปเพียงแค่นี้นี่เป็น คลิปที่สำคัญที่สุด นั่นแหละ ไปละ เจอกัน